ข่าวสารเกี่ยวกับนะครับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับตอนนี้มีข่าวแพร่สะพัดกันนะครับว่า อาจจะมีการเปลี่ยนนะครับตัว วิธีการแจกเงินดิจิทัลนะครับ 10,000 บาทนะ จากผ่านระบบดิจิทัลเป็น ในรูปแบบของแจกเงินสดนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นแค่ข่าวแพร่สะพัดนะครับเพราะตอนนี้นะ ยังไม่ได้มีการจัดตั้งครม.ของรัฐบาลนะครับรัฐบาลใหม่นะซึ่ง กำลังจะจัดตั้งในเร็ววันนี้นะครับทำให้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวแผนการเดิมนะครับในเกี่ยวกับเงิน Digital Wallet นั่นเองนะครับคราวนี้ ข่าวพวกนี้มันก็แพร่สะพัดว่านะครับอาจจะมีแนวคิดนะครับที่จะแจกเงินนะครับโดยเฉพาะช่วงแรกนะครับจะเป็นแจกเงินสดนะครับผ่านตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ นะบัตร หรือบัตรตัวนี้แหละนะครับผ่านบัตรประชาชนของเราเนี่ยแหละที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ ให้กับผู้มีรายได้น้อยนะครับผู้ที่กลุ่มเปราะบางนะครับเข้าร่วมโครงการก่อนเป็นกลุ่มแรกนะครับอันนี้เป็นข่าวลือนะที่ ออกมาคราวนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะเปิดให้ทุกท่านแสดงความคิดเห็นว่า เห็นเป็นอย่างไรถ้านะครับทางรัฐบาลนะครับรัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้งใหม่อยู่เนี่ยนะครับ เปลี่ยนรูปแบบการจัดเงินแจกเงินดิจิทัลนะครับ บนแอปพลิเคชันหรือซูเปอร์แอปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ยังไม่เปิดเผยออกมานะครับเปลี่ยนเป็นแจกในรูปแบบของเงินสด นะครับให้กับ ผู้ที่เข้าเงื่อนไขนะครับเดิมนะเดิมมันจะมีผู้ที่เข้าเงื่อนไขคืออายุ นะครับ16 ปีขึ้นไปใช่ไหมนะครับ แล้วก็มีเงินฝากนะครับไม่เกิน 500,000 นะครับหรือมีรายได้นะครับ ไม่เกิน 870,000 อะไรเนี่ยนะครับคือตามเงื่อนไขเดิมอะนะ ที่ ตอนนี้กำลังเช็คนะครับอยู่ในระบบทางรัฐนะว่าใครบ้างผ่านเงื่อนไขใครบ้างไม่ผ่านเงื่อนไขคราวนี้ถ้าเกิดจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรถ้ามีการปรับเปลี่ยนเป็นแจกเงินสดนะครับ ซึ่งแอดมินเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะครับต้องออกตัวก่อนเลยว่าแอดมินไม่ได้เงินในส่วนนี้อยู่แล้วแต่แอดมินก็จะเอาข่าวพวกนี้แหละมาเล่าให้ฟัง นะครับ คราวนี้ถ้าในความคิดเห็นของแอดมินนะครับดี เปลี่ยนเป็นแจกเงินสดหนึ่งเลยอ่ะ ไม่ต้องพัฒนาซูเปอร์แอปใหม่คือต้องเข้าใจก่อนว่าแอปทางรัฐที่เราลงทะเบียนกันอ่ะมันคือแอปที่ใช้สำหรับพิสูจน์ทราบนะครับ NDID นะพิสูจน์ทราบตัวตนว่าเราคือใครนะครับ เพื่อไปเชื่อมต่อ ดังฐานข้อมูลภาครัฐเฉยๆนะว่า เราคือใครมีคุณสมบัติหรือไม่อย่างไรนะครับเขาก็จะไปเช็คจากฐานข้อมูลนะไม่ใช่แอปที่ใช้สำหรับในการใช้จ่ายนะใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นซูเปอร์แอปซึ่งยังไม่เปิดเผยออกมาเลยนะตอนนี้นะ ซึ่งถ้าเปลี่ยนรูปแบบการ แจกเงินน่ะในฐานะที่อาจตั้งใจจะแจกเงินอยู่แล้วเปลี่ยนรูปแบบการแจกเงินจากผ่านแอปพลิเคชันซึ่งมันยุ่งยากในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึง ต้องพัฒนาแอปใหม่งบประมาณที่พัฒนาแอปใหม่อีกนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นแจกเงินสดนะครับมันก็จะสะดวกเลยนะอาจจะแจกให้กลุ่มเปราะบางก่อนนะครับ กลุ่มเปราะบางก็เช็คจากตัวสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละนะครับว่าใครอยู่ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ลงทะเบียนมาแมทกันเลย นะครับแล้วก็ให้กลุ่มเปราะบางก่อนนะครับผ่านระบบที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยแหละนะครับเพราะตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันก็จะมี ในส่วนของ เงินที่ช่วยเหลือใช่ไหมเดือนละ300เข้าตัวสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วใช้บัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยแหละไปที่ร้านธงฟ้านะครับร้านที่เขาสามารถที่จะ จ่ายได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเข้าระบบแบบนั้น มันก็สะดวกรวดเร็วดีแล้วก็ ตรงถึงกลุ่มเป้าหมายเพราะว่าหลักใหญ่ใจความเขาอยากให้เกิด การหมุนเงิน รวมถึงนะครับวัตถุประสงค์ให้กับผู้มีรายได้น้อย นะครับผู้ ที่จะต้องดำรงชีพแต่แน่นอนว่า รัฐก็กลัวประเด็นของการคุมไม่อยู่ในเรื่องของ ไปใช้จ่าย อย่างอื่นหรือบางคนอาจจะเก็บเงินเอาไว้อะไรแบบนี้ นะครับคือวัตถุประสงค์เขาอยากให้ใช้จ่ายไง แจกเงินมาแล้วเอาเงินนี้ไปใช้เพื่อให้เกิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ ให้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้มันโตเป็นวนลูปหลายๆรอบอะไรแบบนี้ให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจหลายๆรอบ นะ ซึ่งแจกเงินเนี่ย มันตรงตัวตรงที่หนึ่งง่ายสะดวก นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยเขา ไม่อยากซื้อของหรืออะไรเงี้ยเขาเอาเงินตัวเนี้ยนะไปทำอย่างอื่น แต่ด้วยภาครัฐเองกลัวเอาเงินตัวนี้ไปใช้หนี้ไงเขาต้องการเอาเงิน ตัวนี้ไปใช้จ่ายจริงๆไปซื้อของซื้อข้าวซื้อของ แต่บางคนถ้าลำบากจริงๆ ถ้าได้เป็นเงินสดเนี่ยเขาก็จะเอาเงินตัวนี้ไปเคลียร์ หนี้สินเคลียร์ภาระผูกพันอะไรอย่างเงี้ยก่อน นะครับซึ่งอาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของรัฐ แบบตรงไปตรงมานะแบบตรงๆอ่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรถ้าแจกในรูปแบบของเงินสดนะครับลองดูนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นแค่ข่าว เสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับที่ มีการแพร่สะพัดมาเฉยๆแล้วก็หลายหลายช่องก็จะเล่นประเด็นข่าวนี้นะครับณตอนนี้ยังไม่ได้มีการ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับหรือการแจกหรือไม่แจกนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนนะต้องรอครม.ชุดใหม่นะครับ แถลงนโยบายนะในสภาคือเราจะเห็นทันทีเลยว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะครับเมื่อแถลงนโยบายแล้วนะครับก็ฝากไว้เอาเป็นประเด็นหนึ่งละกันที่ผมอยาก จะให้ทุกท่านนะครับแสดงความคิดเห็นมาเห็นเป็นประการใดนะครับดีไม่ดีนะครับลอง เหลามานะครับ เงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำมาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ